สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋ม ลำเพลิน OFFlCAL ค่ะ ส่งทางแยกก่อนค่ะ
ส่งไปทางไหน
ไปกรุงเทพฯ พุ่นละ แยกไปนอนไสนี่
นอนนี่แหล้ว
เอา
นอนระยอง
ไปส่งเข้ากรุงเทพฯ
เป็นคนระยองเด้
เป็นคนระยอง
ต้องส่งทางหนู
หนูก็นอนระยองคือกันจ้า
แบตรถเป็นไง ซ่อมแล้วบ่
มันบ่ได้เสื่อมแย่ มันเบิดแบตล่ะ เปิดไฟไป
ยูทูบเบอร์สาว
เล่นไปขี่
เออ ซุมื้อนี้เขา
อ้าย หลาบ่เคยแบตเบิดจักเทื่อ
นี่นะ จักแต่ขี่
หลาเคยแต่น้ำมันเบิด
หัวใจตะขี้ หัวใจตะขี้ หัวใจเมียนดิ
โอ้ บ่เล่นนำ ซุมเปิดแฟลชบ่เล่นนำ
เออ บ่เล่นนำก็แล้วแต่แล้ว เอาตัวงามเด้ คันเปิดแฟลชนะ
คิด ลองปิดเบิ่ง
ปิดบ่ได้
คิดฮอดพ่อหลาบ่
คิดฮอดแล้วอยู่ แต่ว่ากัน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
แล้วออกคำสั่งมาแล้วว่า
ฟังนี่ล่ะ
ห้ามดื้อ
เออ แล้วดีแล้วล่ะ
เป็นพยานให้เพิ่นเด้อว่าหลาบ่ดื้อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่กานต์ชัยครับ
เจอบุคคลปริศนา มาหลังเวที เกิดเหตุกางเกงในแดนเซอร์หาย เบิ่งจากดากแล้วฮู้เลยค่ะ ผู้ใดย่างดากบิดปานนี้พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มารับน้องพี่น้อง เอาน้องไปนอนบ้านอีพ่อ แล้วก็สิไปส่งน้องมื้ออื่นเช้าอยู่หมอชิตค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ว่าผมบอกปัญหาเพิ่นว่าตรงไหนมัน
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ กำลังเก็บ บ่ ป๋อมแปมมาเซอร์เวย์ค่ะ บ่ได้คิดว่าสิมาเก็บฮ้านซอยเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง
เมฆารูปร่างต่างหาก แต่หัวใจวีรพงษ์ไม่ลืม
วีรพงษ์อีหยังคือมาอยู่สาวน้อย
ฮะ
อีพ่อวีคือมาสิมาอยู่สาวน้อย
เอากูอยากกูเอาไปอยู่พุ่นอยู่
เว้ย
กูสั่งตลกสาวน้อยเล่นรัดกูเบิด
<laughs> ตลกสาวน้อยทางไหน
เอาหมอลำนี่ล่ะ
เอาบ่
เล่นรัดกูเบิด
หมอลำของผู้ใดบัดนี้ ประกาศหาเจ้าของไหมนี่ เพิ่นลืมหรือเพิ่นถิ่ม เพิ่นถิ่มหรือเพิ่นลืม
เอาถิ่ม มันห่างปานนี้เนาะ
โอ้
มึงว่ามันใส่ได้อยู่
เออ เอาไปน่ะ คือเจ้าของอยู่ดอก
อุ้ย
โอ้ย ของข่อยกะหาว่าดีกว่านี้อยู่ดอก
เบิ่งหน้าเด้อ มันคือกระเป๋าห้างกัน
เจ้าก็เป็นตาหยอกเนาะแม่เนาะ หยอกจังได๋เจ้าก็บ่เครียด
หยอกบ่เครียดแล้วเนาะ มีแต่เหยียบปากเอาเลย
อุ้ย
ก็แบบผู้ชายเด้อ เอ้ย ว่าได้อะ
ไอโอ๊ต
ผู้สาวเด็ก
แม่ง
ไอโอ๊ต
เหยียบแขวเด้
<laughs> ไอโอ๊ตเจ้าอยู่บ้านไหนอ้าย
อ้ายอยู่กาฬสินธุ์พุ่นล่ะน้องหล่า
โอ้ย ได้เมียจักคนล่ะพี่
เมียสามลูกสอง
เมียสามลูกสอง
ผัวอีก 280 กว่า
ปาด ผัวคือมาหลายกว่าเมียบัดนี้
เอาประเภทว่านี่ผู้ชายมากกว่า
เป็นเสน่ห์
เขาเป็นมิตรเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม
ตรงข้ามคือจังได
เพศเดียวกัน
เอา โอ้ย พี่น้อง หนูเริ่มสับสนแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้พ่อหนูพี่น้อง นี่นะคะ ไปนอนบ้านพ่อน้อย แล้วก็บ้านแม่หนูนะคะ พาบักหลาไปพักผ่อนนำค่ะพี่น้อง น้องเกม มื้ออื่นก็สิไปส่งเพิ่นขึ้นรถ ย่างมานี่ลูก ย่างมาตามเย่มาหลาคำแพง นี่ค่ะ มือไฟอีพ่อ สุดยอดมือไฟพี่น้อง อายุ 22 ขวบ เอาอันเบิ่งทรงผมหนูคือจังมาคือปอบแม่ยายหันแต่บัดค่ะพี่น้องค่ะ อีพ่ออีแม่ กลางคืนเหมือนฝัน กลางวันเหมือนผี คนละคน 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 อีพ่ออีแม่ นี่แหละค่ะ บรรยากาศ เดินทางปลอดภัยนะคะ หนูคือนางเอกอยู่บ่ค่ะ
แต่มาอืดตัว
บ่แม่นหนูเป็นตลกบ่ค่ะ อีไม่ย่องคือแท้ดอก ปีหน้าสิเล่นตลกดอกใหญ่เนาะ
มันก็เลย
โอ้ย เล่นหยังก็เล่นนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัย บ๊ายบายค่ะ ค่ะ บ่มีผู้หยอก หาหยอกแฟนคลับพี่น้อง อันผู้บ่าวมาแต่ไสค่ะ
โอ้ ผมมาตักคุณแล้วครับ กำลัง
โอ้ มาหน้าคือหมอลำแท้
โอ้ย กะแต่งหน้าไปนี่กะว่าหมอลำไป อย่าสิว่าอีหยังเสนอนี่คอนไว้ติ
เอา แม่นอยู่ติ
โอ้ย โอ้ย คอนไว้จะได้สิมาแต่งหน้าแต่งตาแล้วนี่
จักแล้วบรรดาเพิ่นอยากงามเนาะ บรรยากาศค่ะ อ้ายหนูค่ะ นำดากลงไปค่ะ เยี่ยวข่าว โอ้ แม่นเยี่ยว เยี่ยวของเขา อีแร้งคอคำวันนี้ จะมาส่งทุกคนเข้านอนนะคะ เอาอ้ายขอนำดากเจ้าดีเลย
เอาไม่ดีบ่
พี่น้องคะ บรรยากาศตอนนี้ ขณะนี้เวลาประมาณตี 3 แต่ว่าเสียงก็สิบ่ไหวแล้ว อะไรพี่ออด โอ้ย มาพอแล้วอีกแล้วพี่น้องคะ อะไรคะพี่ออดคะ
น้องเขารอกำลังใจจากป๋อมแป๋มเนี่ย
เอาดีๆ น้องๆ หรือพี่ออด
พี่ออดละกัน
โอเค
พี่ออดว่าอะไรนะ
โชว์นรกพี่
สุดยอดมาก ปัง ปัง ปังปังยี่
โชว์นรกซุ้มนี่ว่าให้เอื่อยได้สู
แม้ขนาดนี้ไอ้ออฟยังพูดเลย
พูดว่าอะไร
ว่าตั้งแต่มันซ้อมอ่ะ โชว์นรกโคตรดี
ใช่
วันนั้นน้องเขาไปถ่าย MV ไง
วันที่ไปถ่าย MV เพลงอะไรนะ
ลำเพลินดอนโชว์
นั้นลำเพลิน
เขาเห็นโชว์ เขาเห็นซ้อม
ก็ยังไม่ได้กลับวันนั้นก็ดูโชว์อยู่ ดูโชว์เสร็จ ก็ค่อยกลับ
เจอแน่
เจออะไร
โชว์ใหม่
โชว์อะไร
โชว์ใหม่ๆ ไม่เห็นหรอก
ไอ้กี้วะ โชว์นรก
ผู้ใดเป็นผู้ตั้งชื่อ
คนขับโดรน
เปิดโถ
คนขับ
ไอ้คนใส่หมวกอ่ะ
บ่ให้เกียรติเอื้อยเลย เห็นเอื้อยเป็นยมทูตบ่ล่ะ
เยอะบาท
เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่กับพี่มาไม่เคยถ่ายรูปลงเฟซเลยไอ้นี่มาถ่ายรูปลงเฟซก่อน
พี่เคยขอหนูถ่ายรูปไหม
พี่ไม่เคยถ่ายรูป
พี่อยู่กับหนูพี่เคยขอหนูถ่ายรูปไหม
เป็นเพื่อนเฟซ
หนูมีไลน์ไง ความลับจะแตกนะ อย่านะ ถ่ายแต่กับพี่ออมแอมไม่ถ่ายกับน้องเลย เออ เวลานั้นก็มาใช้น้อง เวลานั้น เวลารักก็ไปหาเขา เวลาอยากใช้ก็มาใช้น้อง
ก็พี่ต้องแบ่งเวลาป๋อมแปมอยู่ในหัวใจพี่เสมอแหละ
ป๋อมแปมมันป๋อมแปมอยู่ในเท้าเลยอะ
อีเจ็บ
รองเท้าเนี่ย เหมือนคนเลยน่ารัก โอเค
โอเค
โอเคเนาะ
ป่ามันลุยน้ำลุยฝนดีไงก็เลย
ปากคอเลาะร้าย ทีมงานนี้เขาปากคอเลาะร้าย ถ้าแข้วไม่เข้าแข้วไม่แหลมเข้าไม่ได้
เออโชว์เลยนะ
สวบกลับโหลดขึ้นมาเข้าเผลอแน่นี่
โชว์อะไรนะ
โชว์นรก
กูได้ชื่อละ
เดี๋ยวจะเจอไซยาไนด์นะ
เดี๋ยวพี่ไปตั้งปกคลิปโชว์นรก
ชิบหายเลยแหละ โดนแน่พ่อโจเรียกพบแน่
โชว์นรก
เบาน้องหัวมนค่ะพี่น้อง
รู้เปล่า
หนูเป็นกระเทยค่ะ
ว่าโจโพสต์ล่าสุดเซ็นสัญญา 10 ปี
เออดีแล้วไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ
สิไปใช้อยู่นี่งานซุมือเนาะ
เอ๋เราร้ายอะเราเนี่ยร้ายอะ
พี่ออดเซ็นเท่าไหร่ 20 บาทมาหลายแท้
พี่ออสเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
พี่ออสเรียกว่าอะไรนะตอนกลางวัน
ที่รัก
ที่รัก
ของที่รัก เปิดสูกับใหญ่กับองค์กับใหญ่สูกับพ่อเวนเนาะสูเนาะ
เอาลองเรียกดิที่รัก
รู้ไหมฉายาพี่คืออะไร บอกปอมด้วยนี่บอกปอม
บอกผม
ผมหล่อไหมครับเปิดมาหัวควายมันไปดอกอันตราย <coughs> หัวเราะแบบนี้อันตรายมากทีมงานจูดี้ โอ้ยกะจิหัวปวดอีพ่อข่อย ฝันดีเด้อจ้า นอนเด้อนอนเด้อ บ่ต้องเก็บของนอนเลย นอนไปเลย ค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง โอ้ย รถสีส้น มีแต่น้อง มีแต่อ้ายพี่น้องค่ะ อยู่วงการมาสักพักหนึ่งก็เลยรู้จักคนหลาย สนิทชิดเชื้อกัน บางคนก็รู้จักกันก่อนมาอยู่สาวน้อยพี่น้อง ก็เลยเป็นทรงสีมึนๆ จักหน่อย แต่หนูบ่มีหยังดอกค่ะ หนูเป็นคนบ้าปากบ้าเว้าค่ะ คำใดบ่สุภาพ คำใดบ่ม่วนกะละไว้ในฐานที่เข้าใจเด้อค่ะ ตามสถานการณ์อีพ่ออีแม่ค่ะ คันไปพ้อผู้มึนเฮาไปเรียบร้อย มันก็สิบ่ทันเพิ่นค่ะอีพ่ออีแม่ เฮาก็เลยต้องมึนแข่งเพิ่นค่ะอีพ่ออีแม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพาบักหลาไปกินข้าวกินน้ำอยู่บ้านอีพ่ออีแม่ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ